สกร.อุดรธานี ร่วมประชุมติดตามผลการจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ภาคเรียนที่ 1 2568 ณ จังหวัดศรีสะเกษ วันพุธที่ 7 มกราคม 2569 นายชินกร คะอังกุ ผู้อำนวยการสำนักงาน สกร.ประจำจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้ นายภาสกร เมิดจันทึก รองผู้อำนวยการสำนักงาน สกร.ประจำจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วย นายเสกสรร ศรีสารคาม นักวิชาการศึกษา เข้าร่วมประชุมติดตามผลการดำเนินการจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โดยได้รับเกียรติจากนายถาวร พลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมร่วมใจ สำนักงาน สกร.ประจำจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับในรอบภาคเรียนที่ผ่านมา แลกเปลี่ยนแนวทางการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ตามมาตรฐานของ สกร. สรุปปัญหาและอุปสรรค เพื่อนำมาปรับปรุงกระบวนการจัดการศึกษาในภาคเรียนถัดไป